สวัสดีครับ มาพบกับหมากกองโจรนะครับ เดินกันเลยครับเนี่ยช่วงนี้ยะลานี่น้ำท่วมหนักเลยนะครับ ก็อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรก็เอาหมากฮอตมาเล่นนะครับ เดินกันเลยครับเนี่ยคู่ต่อสู้ไม่ให้ขึ้นหมายเลข9นะครับเดี๋ยวต่อลงมาด้วยนะครับ แม่ร้ายกาจคนนี้นะครับ กินครับ ไม่ให้กินก็ไม่เป็นไร ตรงนี้อยู่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้อยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่หมายเลข18เมื่อกี้ก็จะโดนสอยนะครับงั้นไม่ดีนะครับลูกนี้ก็รีบเดินให้พ้นทางนะครับ มันจะอันตรายนะครับ ไปต่อนะครับ กินครับ ไม่ให้ ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร โอ้ทางสะดวกครับ เปิดทางซะขนาดนี้สะดวกสบายเลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนี่ต้องประคับประคอง ต้องลงทุนกันหน่อยครับ ไปครับ กินครับ ไม่ให้ คนละตัวก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้เปรียบก็เอาเปรียบให้หนักเลยนะครับ นี่ ไปครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ขอชวนแลกชวนทะเลาะ เนี่ยคนน้อยกว่านี่มาชวนทะเลาะกับเราไม่ได้นะครับ เราคนเยอะกว่านะครับนี่ไปครับ เห็นไหมโดดเดี่ยวเลยทีนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูกระดานที่2กันนะครับ ไปกันเลยครับ กระดานที่2มาแล้วครับ ไปครับ เดินเป็นกองโจรเหมือนเดิมครับ หมายเลข20เราจองไว้ก่อนเลยนะครับคู่ต่อสู้ดูเหมือนว่าจะรู้ทางนะครับ ทีนี้เราให้เขาเล่นพุ่งหัวนะครับ เราไม่อยากให้เขาต่อหมายเลข14ลงไปหมายเลข14จะเป็นพุ่งหัวรูปนั้นเราจะเสียเปรียบนะครับ เราชิงก่อนเลยนะครับ มา นี่ไปประจำการครับ ลูกนี้ไม่ทันแล้วครับ ไม่ได้แดกแล้วครับแม่ กินครับ เอาละสิโดนลูกหมูเด้งเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ลูกสลับดอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ถ้ากินสลับดอกจะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลูกหมูเด้งนะฮะ เด้งไปเด้งมานะครับ กระดอนกระเด้นสวยงามครับเมื่อกี้ ก็ไม่มีปัญหาครับ ลูกนี้เอาฮอตมาเก็บไว้เรียบร้อยครับ กินครับ แล้วก็ เตรียมรับประทานของฟรีอีกชุดใหญ่ๆนะครับ โอ้โหลูกนี้กินไม่ได้นะครับ เขาไปจำศีลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าอันนี้ดูเป็นแนวได้นะครับ ขอบคุณนะครับ